สวัสดีค่ะ วิถีภูไท channel ค่ะ สวัสดีพี่น้องสมองสบอนนะคะ ป้าแพรได้เผลอมาฝากพี่น้องวะ แพรก็มีวิดหน่อไม้อีกค่ะพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นเทศกาลหน่อไม้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้เพิ่นกำลังทานเจ หรือว่ากินเจทานเจเนาะพี่น้องเนาะ ป้าแพรก็ได้หน่อไม้แซ่บๆ ป้าแพรก็คือเห็นซุเพิ่นกินเจทานเจค่ะพี่น้อง หน่อไม้กิมซุงนะ เพิ่นสิมีความแซ่บอยู่แล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นสิอ่อน แล้วน้ำในโตหน่อไม้เพิ่นสิ น้ำเพิ่นสิหลายค่ะ หน่อไม้ก็เลยเฮ็ดให้อ่อน หน่อไม้ก็แบบจะหน่อใหญ่แล้วก็หนาค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ป้าแพรก็เลย ป้าแพรเผาเรียบร้อยแล้วค่ะ ปีนี้ป้าแพรเผาอยู่สวน ที่ป้าแพรตัดคลิปสั้น เอ็ดคลิปตัดหน่อไม้มื้อนั้นแหละค่ะ มื้อนี้น่ะ มื้อนั้นนะคะ พี่น้องขออภัย แล้วป้าแพรก็มาเผาค่ะ เผาอยู่เตาค่ะพี่น้อง เตาต้มมะสาลีเนาะพี่น้องเนาะ เตาต้มสาลีปลาเตาใหญ่ๆ แพรก็ยัดใส่เทื่อละสามหน่อค่ะพี่น้อง เผาสุกคักอยู่ค่ะพี่น้องนี่นะ แล้วป้าแพรก็มาเปาะเปอะค่ะนี่นะ เปาะเปอะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะนี่นะ ป้าแพรก็เตรียมตัวหั่นได้ค่ะบัดนี้นะ หั่นเป็นชิ้นๆค่ะพี่น้อง หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น หั่นจนหมดนี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วป้าแพรก็สิมาแพ็คถุงเด้อบัดนี้ค่ะ แพ็คใส่ถุงพลาสติกนะพี่น้อง ถุงกันร้อนนะพี่น้องเนาะ แพ็คใส่ถุงสองชั้นค่ะพี่น้อง แพ็คใส่ถุงสองชั้น แล้วป้าแพรก็สิมานึ่ง นึ่งแค่ 20 นาทีหรือว่า 20 นาทีค่ะพี่น้อง นึ่งแล้วป้าแพรสิเก็บไว้กินนานค่ะ เอาเดี๋ยวตามเบิ่งป้าแพรนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ว่าหน้าตาเพิ่นสิเป็นแนวใดค่ะพี่น้อง มีว่าแต่หน่อไม้พะเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ หรือว่าหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาได้เผาไฟนะ คือแบบเพิ่นก็สิมีความแซ่บขึ้นมาอีกเด้อค่ะพี่น้องนี่นะ จะมีความอร่อยที่มันอร่อยอยู่แล้ว ก็เพิ่นก็สิมีความอร่อยขึ้นไปอีกค่ะพี่น้อง เอาเดี๋ยวป้าแพรขอตัวแพ็คถุงเด้อค่ะวันนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวป้าแพรขอตัวแพ็คถุงก่อนนะคะ เอาส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวติดตามถ้าเบิ่งอีกค่ะพี่น้อง เอาส่ำนี้ก่อนค่ะ หั่นแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง ป้าแพรได้ปาดเป็นชิ้นๆแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าแพรจะเตรียมแพ็คถุงแล้วค่ะทีนี้นะคะ ปาดตอนน้อยตอนใหญ่ค่ะพี่น้อง มีได้พิธีรีตองเพลอกระดอค่ะพี่น้อง ป้าแพรเฮาก็เผาไว้เก็บไว้กินปีแรกค่ะพี่น้อง จักเพิ่นละเก็บไว้นานเท่าเลยค่ะพี่น้อง ต้องคอยติดตามเบิ่งได้เลยเด้อค่ะ เดี๋ยวถ้าได้ผลแบบเลยค่ะ เดี๋ยวป้าแพรมาเว้าสู่ฟังอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวป้าแพรจะจัดถุงแล้วค่ะ ทีนี้ค่ะ แพ็คถุงแล้วค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาจะซุปจะเผลอกินก็ได้ค่ะ บัดนี้ป้าแพรว่านะ ผัด ผัดก็คือน่าแซ่บนะพี่น้องเนาะ ลูกชายป้าแพรส่วนมากเพิ่นสิมักผัดค่ะพี่น้อง ป้าแพรก็ว่าสิเก็บไว้ผัดนำ หรือว่าเฮาอยากเฮ็ดเป็นโละจิ้มโละเผลอก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวป้าแพรขอตัวก่อนนะคะ ทีนี้ค่ะ ป้าแพรแพ็คถุงเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง แพ็คถุงเรียบค่ะ เตรียมจะนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ได้สามถุงค่ะพี่น้อง ไม่แน่ใจว่าจักสิได้จักถุง ติดตามเบิ่งได้เลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ว่าป้าแพรจะได้กี่ถุงค่ะ หม้อป้าแพรก็กำลังเดือดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าแพรนึ่งก่อนเด้อค่ะ บัดนี้นะคะ ครบ 20 นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาออกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวป้าแพรจะหัดถุงค่ะทีนี้นะคะ ได้ทั้งหมดห้าถุงค่ะพี่น้อง เพราะว่าป้าแพรทำถุงใหญ่เนาะ แพรเฮ็ดถุงใหญ่ค่ะพี่น้อง อ้าว เดี๋ยวป้าแพรหัดถุงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอาชุดใหม่เฮาค่ะ นึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ป้าแพรยังเรียงไว้อยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรอให้เพิ่นเย็นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ รอให้เพิ่นเย็นก่อนแล้วค่อยแขวนค่ะทีนี้นะคะพี่น้อง ได้ห้าถุงจ้ะพี่น้องทั้งหมดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นึ่งแล้วก็หน้าตาเป็นนั่นเลยแล้วค่ะพี่น้อง เป็นแล้วเด้อพี่น้อง ว่าน่ากินอยู่บ่ค่ะ นึ่งแล้วเพิ่นก็สิอ่อนๆ เลยค่ะพี่น้อง ตอนแรกป้าแพรซิมก็ตาเพิ่น ตั้งแต่ป้าแพรยังบ่ทันได้นึ่งนะคะพี่น้อง เพิ่นก็มีได้รสขมเด้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าป้าแพร มื้อนั้นป้าแพรเผามา ป้าแพรก็มีได้เอ็ดทีเดียวค่ะ เริ่มจะว่าค้ำก่อนนะพี่น้อง ป้าแพรก็มาเสิร์ตู้ไว้ค่ะพี่น้อง เสิร์ตู้ไว้แล้วก็ป้าแพร พอดีมื้อนี้ป้าแพรได้อยู่เฮือนค่ะ ป้าแพรก็มานึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวบัดนี้ก็เอาไว้กินกับตำบักหุ่ง กินกับลาบ กับก้อย กินกับน้ำพริก กินเอ็ดเลยก็ได้หมดค่ะ แล้วแต่ละเฮาเอ็ดเมนูไปเลยค่ะพี่น้อง อันนี้นะป้าแพรหัดยางสามชั้นค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าสองชั้นถ้าเฮาเก็บไว้หึงนะ ยางเพิ่นสิขาดค่ะพี่น้อง เพราะว่าถุงฮ้อนนะพี่น้องเนาะ ป้าแพรก็เลย อันนี้นะรัดยางสามเส้นค่ะพี่น้อง ขออภัยหลายๆ ค่ะ รัดยางสามเส้น ใส่ถุงสองชั้นค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าแพรขอโตเด้อค่ะบัดนี้นะ ตอนนี้ป้าแพรฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าแพรอาบน้ำ ขอตัวอาบน้ำไปไหว้พระสวดมนต์อยู่คือบ้านป้าแพรค่ะ พอดีเพิ่นมีงานค่ะพี่น้อง ป้าแพรก็ไปซอยเพิ่นงาน ไปซอยงานเพิ่นมาแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าแพรไปอีกตอนแลงค่ะ ไปไหว้พระค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าแพรขอตัวก่อนค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพบพ้อเดี๋ยวใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้อง ว่าแพรละได้ผะเลอมาฝากมาต้อนพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวป้าแพรเอาบุญมาฝากเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ถ้าเพิ่นเบิ่งคลิปนะก็จะหื้ออยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ สุขภาพแข็งแรง หื้อคลาดแคล้วจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงเนาะพี่น้องเนาะ ได้โชคได้ลาภเพื่อค้ำเพื่อคูณค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อป้าแพรด้วยเด้อค่ะเด้อ วิถีภูไท channel ค่ะ เดี๋ยวพบพ้อเดี๋ยวใหม่นะคะ